ราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างเรามาดูกันสิว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรในเมื่อมีดวงดาว พระอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่หนึ่งของเดือนเมษายนนี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่หาเงินหาทองได้ง่ายหาเรียกว่าไม่ยากชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าดวงของท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของการเงินการทองนั้นชาวราศีกรกฎ จะมีโชคมีลาภอย่างมากมายในช่วงของเดือนเมษานับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีกรกฎจึงทำให้ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านมีความโดดเด่นและมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำมาหากินในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะไม่มีขาดตกบกพร่องท่านจะมีเงินมีทองเรียกว่ามีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองจะไม่มีการขาดกระเป๋าจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในเรื่องของการเงินการทองนั้นบางคนนั้นเคยรอคอยสิ่งที่ท่านรอคอยนั้นก็จะมาถึงแล้วในช่วงนี้ท่านจะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินประเภทไหนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำมาหากินท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียง และจะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่านในอนาคตในวันข้างหน้าท่านจะได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอีกด้วยในช่วงนี้ท่านเอ่ยปากอะไรทำอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเขาจะเห็นตัวของท่านนั้น เป็นคนที่เรียกว่าดีมีเสน่ห์พูดจาอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านนั้นมีจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของที่ท่านเคยคิดว่าไม่ได้ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางท่านนั้นบางท่านนั้นอยากจะมีการเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะมีการย้ายงานในช่วงนี้ท่านก็สามารถทำได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีแล้วในช่วงของวันที่หนึ่ง ดาวพระอังคารจะออกจะเข้าสู่ในช่วงของ วันที่หนึ่งนี้ดาวอังคารจะเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีแต่โอกาสดีมีแต่โชคลาภจะนำพาเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ สิบเอ็ดจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีกรกฎนั้นจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการคบคนอันนี้ท่านระวังไว้เรารู้หน้าไม่รู้ใจ เราคบใครอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการผิดใจกันได้เพื่อนฝูงอีกเช่นเดียวกันที่เราเคยรักเคยใคร่กันในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงนี้ในเรื่องของครอบครัว อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่สิบเอ็ดที่มีดาวพระพุธ เข้าสู่ในราศีมีนนี้ในเรื่องครอบครัวของเราก็ให้ท่านระวังกับในด้านของคำพูดคำจาหรือว่าอารมณ์อย่าร้อนถ้าหากว่าอารมณ์ร้อนพูดจาไม่ดีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บางบางคู่นั้นอาจจะถึงเลิกลากันก็มีเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของอารมณ์ในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้ อาจจะมีการสูญหายก็เป็นไปได้สำหรับคนที่อยู่ติดตัวหรือว่าอยู่ใกล้ชิดติดกันให้ท่านระวังไว้อย่าไปไว้ใจใคร เรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาบางคนก็คิดดีบางคนก็คิดไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองและอีกอย่างในเรื่องของคนอีกเช่นเดียวกันเราอย่าไปไว้ใจใครทั้งนั้นทำอะไรให้ท่านวางตัวเป็นที่เรียกว่ากลางเอาไว้ ท่าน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 ทำอะไรในช่วงนี้จะไม่มีความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวก็แล้วแต่ท่านทำได้ ท่านก็จะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงของวันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษ ในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านจะมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมาย การงานก็ถือว่าดีการเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าดวงของท่านนั้นดีในช่วงนี้ท่านหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีมีและในเรื่องของคู่ครองถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมีความเบิกบานอาจจะมีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกหรือว่ามีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ว่าได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นโสดท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงต่อไปท่านจะไปเจอเจอกันในงานเทศกาลหรือไปในงานต่างๆท่านอาจจะไปเจอเจอคบกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเจอเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงจะเป็นคู่ที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยอันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไปติดเชื้อ มาจากที่อื่นหรืออาจจะไปติดมาจาก การที่เราไปพบปะสังสรรค์กับใครในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับผู้ที่สูงอายุก็ระวังโรคเก่าๆอาจจะมีการลำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวาน หรือปวดแข้งปวดขา อันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่า เราจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านระวังไว้บ้างในช่วงนี้จะเป็นการดีก่อนที่จะถึงสงกรานต์หรือว่าเทศกาลนี้อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านไปสังสรรค์หรือว่าไปพบปะกับใคร ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาพูดอะไรให้ท่านตรึกตรอง ดูให้ดีเสียก่อนเมื่อพูดไปแล้วคำพูดนั้นอาจจะมาเป็นนายของเราจะพูดดีก็ไปดีแต่หากว่าพูดไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องมีราว กันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและอารมณ์อย่าใจร้อนเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎถ้าหากว่าเราเข้ามารับฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำและ เป็นเป็นที่ให้กำลังใจเราจะได้ทำคลิปกันต่อๆไป ในวันข้างหน้าก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณ โอกาสนี้ท่านนึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมา สรุปโดยภาพรวมแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนี้สิ่งที่ดีๆนั้นจะมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างเราระวังแล้วก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราประมาทหรือว่าเราไม่ได้ระวังก็อาจจะเกิดขึ้นได้ การทำนายนี้เราเป็นเป็นเพียงชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามอย่างว่าไว้เพราะฉะนั้นในท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี